ทุกช่วงเวลาที่หรรษาไทยเวลเนส เปรียบเสมือนการได้มีโอกาสแห่งความสุข และคืนความสมดุล ทั้งกาย ใจ และจิตวิญญาณ สัมผัสได้ถึงแรงบันดาลใจสมัยใหม่ มาสู่วิถีชีวิต ด้วยวัฒนธรรมไทย ผ่านบริบทและการเชื่อมโยง สร้างสรรค์ แบ่งปัน ถักทอ เรียงร้อยทุกเรื่องราวอย่างพิถีพิถัน อันสุดแสนเปี่ยมด้วยคุณค่า และมีความหมาย หรรษา...จากการต้อนรับอันอบอุ่น และรอยยิ้มที่เป็นมิตรจากพนักงาน หรรษาด้วยการจิบกาแฟไทยที่ปลูกในท้องถิ่น หรรษาไปกับโปรแกรมมอบความรู้ดูแลสุขภาพอันหลากหลาย หรรษาทุกช่วงเวลา ทุกความทรงจำอันสวยงาม จะเป็นประสบการณ์แห่งความสุขที่สัมผัสได้อย่างยั่งยืน